สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา IT Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์มีไมโครโฟนนะคะ จะมาแนะนำกันหนึ่งรุ่นนะสำหรับคนที่ต้องการเสียงที่มันชัดใสนะคะ เอาไว้ติดต่อสื่อสารกับคนอื่นแบบชัดเจนชัดเป๊ะเลยนะ คือไม่ว่าคุณจะเป็นเกมเมอร์นะคะ เป็นสตรีมเมอร์ podcaster เป็น content creator นะคะ หรือว่าอยากจะเอาไมค์ตัวนี้ไปใช้สำหรับการทำงาน voice over นะ เมย์บอกเลยว่าตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ค่ะ เป็นไมโครโฟนนะคะ จากทางแบรนด์ที่มีชื่อว่า FIFINE ค่ะ ในรุ่น AM8 นี่ ตัวกล่องก็คือที่อยู่ด้านข้างเราตอนนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ด้านหน้ากล่องของเขาเนี่ยก็จะมาในโทนสีดำค่ะ แล้วก็ด้านข้างตัดแดงแบบนี้นิดนึง นี่นะด้านหน้าเนี่ยจะเห็นเป็นรูปไมโครโฟนชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ตัว connector ของเขานะคะ มีมาให้ทั้งแบบ USB Type C แล้วก็แบบ XLR ค่ะ สามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างอันนี้ก็จะเป็น Key Feature ของเขานะคะ ทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ภายในกล่องนะคะ เปิดมาค่ะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็น thank you card แล้วก็ QR code นะคะสำหรับที่จะแบบว่าเข้าไปเชื่อมต่อกับช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเขานะคะ ถัดมามีคู่มือมาให้ นี่บอกเลยว่าบอกละเอียดมากนะคะ แล้วก็มีเป็นภาษาอังกฤษมาให้ด้วยนะ แต่คือจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบ plug and play อยู่แล้วนะคะ เสียบแล้วใช้งานได้เลย แต่ว่ามันก็อาจจะมีเรื่องของการปรับแต่งสีไฟอะไรอย่างนี้นะ ว่ามันมีรูปแบบไหนบ้าง ก็สามารถดูตามคู่มือของเขาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ เป็นสายเชื่อมต่อแบบ USB Type C นี่ตัวนี้สายความยาว 2 เมตรนะคะ จุดสังเกตอย่างหนึ่งนะ คือปกตินะคะ ถ้าไมโครโฟนที่ราคามันไม่ได้สูงมากเนี่ย ก็จะไม่ได้มีสายหรือว่ามีสายที่มีโลโก้แบบนี้มาให้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยทั้งตัวสายของเขาหรือแม้กระทั่งตัว connector เองเนี่ย ก็มีการปั๊มเป็นชื่อโลโก้เขามาแบบนี้นะ เอาง่ายๆก็คืออยากให้เราจดจำแบรนด์ FIFINE ของเขาเนี่ยแหละค่ะอ่ะ แล้วก็มาถึงตัวไมโครโฟนนะคะ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย มาพร้อมกับฐานแบบนี้นะคะ วิธีการใช้งานก็คือแค่หมุนเข้าไปค่ะ ตัวไมโครโฟนนะคะ วัสดุที่เขาใช้เนี่ยตรงบริเวณนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ แต่ว่าเป็นพลาสติกเกรดดีเลยนะ ดูพรีเมียมอยู่นะ แล้วก็ตัวขาตั้งนะ อันนี้จะใช้เป็นเหล็กค่ะ มีความแข็งแรงทนทานนะคะ เชื่อมต่อกันกับตัวฐานที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งตัวฐานด้านล่างเนี่ยข้างนอกจะเป็นพลาสติกแบบนี้ค่ะ มาในโทนสีแบบเดียวกันเลยนะคะ กับตัวไมโครโฟนค่ะ ด้านบนนะคะ เขาจะมี pop filter หรือว่า windshield มาให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นผิวสัมผัสแบบนุ่มๆเลยนะ ซึ่งจะช่วยลดเสียงเผอะเสียงรบกวนอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญสามารถที่จะถอดออกได้แบบนี้ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นตัวโครงเหล็กแบบนี้ค่ะ เพื่อป้องกันตัวคอยที่อยู่ด้านในเข้าไปอีกทีนึงนะคะ ซึ่งสเปคของตัวคอยนะคะ รองรับย่านความถี่ได้ตั้งแต่ 50 ถึง 16,000 เฮิรตซ์ค่ะ แล้วก็ความดังสูงสุดนะคะอยู่ที่ 120 เดซิเบลค่ะ สำหรับไมโครโฟนตัวนี้นะคะ เป็นไมโครโฟนแบบ cardioid ค่ะ ซึ่งข้อดีของเขาก็คือจะเน้นการรับเสียงที่มาจากด้านหน้าเป็นหลักนะคะ อย่างเช่นว่าเวลาเราต้องการที่จะพอดแคสต์หรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้าเราวางลักษณะนี้เนี่ย เสียงที่เราพูดนะคะ มันก็จะวิ่งตรงเข้าที่ไมโครโฟนตรงๆแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการช่วยลดเสียงรบกวนจากทางภายนอกได้ด้วยนะคะ ตัวพอร์ตเชื่อมต่อนะคะ จะอยู่ที่บริเวณด้านใต้ไมโครโฟนแบบนี้นะคะ ก็จะมีเป็นพอร์ต XLR มาให้สำหรับต่อเข้ากับมิกเซอร์หรือว่า Audio Interface ต่างๆนะคะ อย่างบางคนเนี่ยมี Home Studio ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ คุณก็แค่เสียบไมค์ตัวนี้เข้าไปนะ แล้วก็จ่ายไฟให้มันเป็น Phantom Power เนาะตัว 48 โวลต์นะคะ ก็จะสามารถปรับแต่งเสียงได้แบบละเอียดละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมี Audio Jack 3.5 มิลลิเมตรมาให้ใช้งานด้วย แต่ถ้าใครค่ะไม่ชอบความยุ่งยากชอบแบบใช้งานง่ายๆนะ USB Type C นะ Plug and Play เลยเสียบปุ๊บใช้งานได้ทันทีค่ะ เดี๋ยวลองเสียบให้ดูแบบนี้ นี่ ซึ่งพอเราเสียบปุ๊บค่ะ ก็จะเห็นเลยว่ามีไฟติดขึ้นมาที่ตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งการ control ไฟของเขาเนี่ยสามารถทำได้ที่ปุ่มตรงบริเวณนี้เลยค่ะนะทีนี้เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยนะสามารถที่จะเห็นสีไฟได้ชัดขึ้น เดี๋ยวขอเมย์ drop แสงไฟในสตูดิโอลงนิดนึงค่ะ ซึ่งวิธีการใช้งานนะคะ ถ้าเรากดค้างไว้ที่ปุ่มแบบนี้ มันก็จะเป็นการปิดไฟไปค่ะ ถ้ากดค้างอีกรอบนึง ก็คือเปิดไฟนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวไฟของเขาเนี่ยมีมาให้เลือกทั้งหมด RGB แล้วก็เป็นสีไฟค้างแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวสีไฟเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด 8 สีค่ะ วิธีการเปลี่ยนนะง่ายๆเลย แค่สัมผัสไปที่ปุ่มค่ะ นี่มันก็จะเปลี่ยนไปให้เรื่อยๆนะคะ ปั๊บแบบนี้ ซึ่งตัวสีของเขาเมย์ว่ามีความนวลเลยนะ ดูสวยงามเลยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมด RGB นะสำหรับคนที่ชอบทุกสี ไม่อยากเลือกสีไหนเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ตัวโทนสีมีหลากหลายค่ะ ก็สามารถเลือกได้ตามความชื่นชอบของเราเลย ส่วนตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะมี volume มาให้ 2 อันนะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นปุ่ม volume นะคะของตัวไมโครโฟนนะ ก็ปรับความดังเบาของไมโครโฟนนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวหูฟังค่ะนะ ปรับความดังเบาของหูฟังที่เราเสียบผ่านช่องแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรที่อยู่ด้านล่างเนี่ยแหละค่ะ ส่วนที่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งปุ่มสำหรับการ mute ไมโครโฟน นี่สัมผัสไปเบาๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นสีแดงก็คือเรา mute อยู่ ถ้าเป็นสีเขียวก็คือเปิดการทำงานของมันค่ะ
ค่ะ และเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นเสียงจากเจ้าไมโครโฟน AmpliGame AM8 ตัวนี้นั่นแหละค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ ระยะห่างระหว่างตัวไมโครโฟนกับตัวปากเมย์ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เลยนะคะ แล้วก็ตัว volume เนี่ยเมย์ปรับเป็นแบบดังสุดไว้นะคะสำหรับ volume ของไมโครโฟนเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองปรับนะ ให้ค่า volume เนี่ย มันอยู่ประมาณสัก 12 นาฬิกานี่เสียงมันก็จะเบาลงนะคะ ทีนี้เนี่ยข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ คือตอนที่เราเนี่ยสัมผัสกับตัวปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ มันจะมีความแบบเผอะๆขึ้นมานิดนึงเนาะ ซึ่งอันนี้ไม่ว่าคนใช้งานทั่วๆไปเนี่ยรับได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ปรับระดับที่เราต้องการเอาไว้ก่อนเนาะ พอได้จุดที่มันเหมาะสมแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเรามาลองแบบระยะไกลกันบ้าง อันนี้นะคะความดังยังอยู่ที่ 50% หรือว่ายังอยู่ที่ 12 นาฬิกาเท่าเดิมนะคะ ความต่างก็คือเราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยตัวเสียงเนี่ยมันจะมีความกว้างขึ้นนะ รู้สึกได้เพราะว่าตัวสตูดิโอที่เราใช้อัดเนี่ยก็มีความกว้างเป็น 10 เมตรเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยมันจะรู้สึกได้ว่ามันมีความก้องมีความกังวานมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาปรับความดังเป็นดังสุดบ้าง นี่ก็จะได้ยินเสียงแบบดังขึ้นนะคะ แต่ทีนี้พอเราปรับดังปุ๊บเนี่ยแน่นอนค่ะเสียง ambient เสียงแอร์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้ามาเยอะขึ้น แต่สำหรับไมโครโฟนตัวนี้เมย์บอกเลยว่าลดลงได้เยอะเลยนะ ถ้าเทียบกับไมค์รุ่นอื่นๆนะคะ ถือว่าทำได้ดีค่ะ เรื่องของการตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะคะ และอีกอย่างหนึ่งทำไมเมย์ถึงสามารถบอกได้เลยว่าเฮ้ยทำไมเราได้ยินเสียงนู้นเสียงนี้เสียงนั้น เพราะตอนนี้เมย์กำลังฟังเสียงตัวเองแบบ real time อยู่นะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีสำหรับไมโครโฟนที่เขามีตัว Audio Jack 3.5 มิลลิเมตรมาให้ใช้งานค่ะ เพราะว่าถ้าบางรุ่นนะคะที่มันไม่มีตัวแจ็คหูฟังมาให้เนี่ยวิธีการทำงานคือคุณต้องเสียบนะตัวไมโครโฟนเข้ากับโน้ตบุ๊กแล้วคุณก็ต้องไปฟังเสียงของตัวเองนะคะผ่านทางโน้ตบุ๊กอีกทีนึงมันก็จะมีเสียงสะท้อนเป็นเสียง feedback อะไรอย่างนี้นะคะบางคนเนี่ยพอเวลาแบบ stream อยู่แล้วได้ยินเสียงตัวเองแบบ delay อ่ะมันเสียสมาธิแต่อันนี้นะคะคุณสามารถฟังเสียงตัวเองได้แบบ real time เลยค่ะ
อีกเรื่องนึงนะคะที่เมื่อสักครู่ยังไม่ได้พูดไปเนาะก็คือเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยสามารถหมุนได้รอบทิศทางแบบนี้เลยจ้า นี่ หมุนได้อย่างนี้เลยนะซึ่งข้อดีของมันก็คือในบางครั้งนะคะเราอาจจะไปตั้งบนโต๊ะที่มันสูงกว่านะเราก็สามารถที่จะกดมันลงมาเพื่อให้ใกล้กับปากเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือตัวขาตั้งตรงนี้นะคะพอเราถอดออกได้ปุ๊บเนี่ย แล้วถ้าเพื่อนๆนะคะมีเป็นตัวขาไมโครโฟนหรืออะไรอยู่แล้วก็ตามนะคุณสามารถที่จะเอาขาตัวเนี้ยเสียบเข้าไปที่ขาไมโครโฟนได้เลยค่ะก็ใช้งานได้สะดวกเลยนะ นี่ ก็สำหรับเจ้าไมโครโฟนนะคะ FIFINE AMPLIGAME AM8 ที่เรารีวิวไปในวันนี้นะคะอย่างที่บอกไปเลยค่ะว่าคนที่เป็นแบบสตรีมเมอร์เกมเมอร์หรือ podcaster content creator ใดๆก็ตามนะคะมันจำเป็นต้องมีจริงๆค่ะแล้วด้วยฟีเจอร์นะคะที่ไมโครโฟนตัวนี้เขาใส่มาให้เมย์บอกเลยว่ามันสามารถรองรับการทำงานของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญตัวนี้ราคาไม่ได้แรงเลยนะใน Lazada นะคะราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทเนาะแต่ว่ามันก็จะมีช่วงส่วนลดอะไรบ้างนะคะก็มีราคาพิเศษให้ด้วยนะสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะเดี๋ยวเมย์แปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณทาง FIFINE นะที่ส่งตัวนี้มาให้เรารีวิวค่ะ เทปหน้าเนี่ยเมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ